วุ้นน้ำหวานแมงลัก สีสวยสดใส กลิ่นหอมชื่นใจ รสชาติอร่อยฟินๆเลยค่ะ ยิ่งแช่เย็นยิ่งอร่อยมากนะคะ สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกเช่นเคยที่ malamo kitchen นะคะ วันนี้จะชวนมาทำขนมวุ้นน้ำหวานแมงลัก เป็นขนมที่เราอาจจะคุ้นเคยกันมาเป็นเวลานานแล้วนะคะ วิธีทำทำไม่ยากเลยค่ะ รสชาติอร่อยมากเลยนะคะ มาดูส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้าง ผงวุ้นตรานางเงือก ไซส์นี้ขนาด ยี่สิบห้า กรัม ซองละประมาณ สามสิบ บาทนะคะ เม็ดแมงลัก เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ไซส์นี้ขนาด ร้อย กรัม ราคาประมาณ ยี่สิบ บาทค่ะ น้ำหวาน Hale's Blue Boy เราใช้สองสีนะคะวันนี้ เป็นสีแดงกลิ่นสละ สีเขียวเป็นครีมโซดาค่ะ ขวดละ ห้าสิบถึงห้าสิบสาม บาทนะคะ น้ำตาลทรายขาวกิโลละ ยี่สิบสอง บาท พิมพ์วุ้นมีให้เลือกหลายลายนะคะ แพ็คหนึ่งมีประมาณ ร้อย ชิ้น ราคาประมาณ เก้า บาทถึง สิบ บาท มาดูอัตราส่วนและวิธีทำกันเลยนะคะ ใช้ผงวุ้น น้ำเปล่า น้ำตาลทรายขาว เกลือป่น เม็ดแมงลัก สองช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำที่จะใช้แช่เม็ดแมงลักนะคะ ตอนนี้เราจะใช้น้ำผสมลงไปในเม็ดแมงลักนะคะ แล้วคนเขาให้ขึ้นพองจนเต็มที่นะคะ ทิ้งไว้สักพักหนึ่งค่ะ แล้วนำผงวุ้นนะคะ ใส่ลงไปในกระทะทองเลยนะคะ ตามด้วยน้ำเปล่าค่ะ คนและตั้งทิ้งไว้ สิบห้า นาทีนะคะ ในระหว่างนี้เราจะเรียงถ้วยวุ้นใส่ถาดรอไว้นะคะ ถ้วยวุ้นถ้าหากว่าแพ็คไหนที่มันแน่นนะคะ เราจะบิดนิดนึงนะคะ บิดแล้วค่อยดึงออกนะคะ ตั้งไฟเลยนะคะ ใช้ไฟกลางนะคะ คนไปเรื่อยๆจนกระทั่งวุ้นละลายไม่เป็นเม็ดค่ะ เราจะคนไปทางเดียวกันเสมอนะคะ จะได้เนื้อขนมที่เหนียวนุ่มค่ะ เมื่อวุ้นละลายดีแล้วเราจะใส่น้ำตาลทรายนะคะ คนไปเรื่อยๆค่ะ เกลือป่นนะคะ คนไปเรื่อยๆจนกระทั่งวุ้นเดือดนะคะ วุ้นเริ่มเดือดแล้วนะคะ ให้เดือดทั่วกันทั้งกระทะนะคะ ถ้าวุ้นเดือดไม่ได้ที่จะคลายตัวนะคะ ตอนนี้เดือดทั่วทั้งกระทะแล้ว เดี๋ยวเราจะปิดแก๊สเลยนะคะ ยังต้องคนเป็นระยะระยะไว้นะคะ เราจะแบ่งวุ้นออกเป็นสองถ้วยชั่งน้ำหนักให้เท่ากันนะคะ เม็ดแมงลักส่วนที่เราแช่น้ำไว้ จะขึ้นพองเป็นแบบนี้นะคะ เราจะนำมาใส่ในวุ้นที่เราแบ่งเป็นสองถ้วยเมื่อกี้นี้นะคะ แบ่งเท่าๆกันค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ ใส่น้ำหวานลงไปนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ ทิ้งไว้ให้พออุ่นๆแป๊บหนึ่งแล้วค่อยนำมาหยอดลงพิมพ์นะคะ วุ้นน้ำหวานในสูตรที่เราทำในวันนี้เราใช้น้ำหวาน Hale's Blue Boy นะคะ เราจะได้ทั้งสีทั้งกลิ่น กลิ่นจะหอมมาก แล้วก็รสชาติของเขาจะอร่อยเลยค่ะ ต่างจากการที่เราหยดสีเพียงอย่างเดียวหรือว่าเติมกลิ่นสังเคราะห์เข้าไปนะคะ สูตรนี้จะได้ทั้งกลิ่นหอมแล้วก็รสอร่อยเลยค่ะ ตอนนี้วุ้นเริ่มอุ่นๆแล้วเดี๋ยวเราจะหยอดลงพิมพ์เลยนะคะ เราจะหยอดแต่ละครั้งเราต้องคนวุ้นทุกครั้งนะคะ แล้วตักหยอดใส่พิมพ์ ให้เต็มพิมพ์พอดีค่ะ ระหว่างที่หยอดนี้เราก็จะได้กลิ่นที่หอมมากๆเลยนะคะ เราจะทำรับประทานเองในครัวเรือนหรือว่าจะทำจำหน่ายก็ได้เลยนะคะ ถ้าทำจำหน่ายแล้วเราใช้น้ำหวาน Hale's Blue Boy เนี่ยลูกค้าจะติดใจมากเลยนะคะ เพราะว่าได้ทั้งกลิ่นหอมแล้วก็รสชาติที่มีความอร่อยมาก สีสันสวยงามทีเดียวค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นยังไงคะ สีสันสวยงามมากๆเลยค่ะ สูตรนี้สำหรับการใส่พิมพ์หัวใจเล็กๆนี่ได้ประมาณ เก้าสิบสี่ ถ้วยด้วยกันนะคะ ถ้าหากว่าต้องการทำจำหน่ายซึ่งทำในปริมาณที่มากกว่านี้ ก็สามารถคูณอัตราส่วนขึ้นไปได้เลยทุกๆอย่างนะคะ ถ้าหากว่าต้องการทำหลายๆสี ก็แบ่งหารเฉลี่ยแต่ละสีออกมาค่ะ แล้วก็ใส่น้ำหวานลงไปนะคะ ทำง่ายมากเลยนะคะ ได้ทั้งกลิ่นหอม ได้ทั้งสีสันที่สวยงาม รสชาติที่อร่อยลงตัวเลยนะคะ ลองทำกันดูนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่มารับชม ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ขอบคุณทุกความคิดเห็นค่ะ สวัสดีค่ะ